นะครับส่วนรายละเอียดในการให้ออกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าแล้วในการตั้งกรรมการสอบสวนให้กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเป็นผู้ที่ออกคำสั่งทั้งหมดนะแต่ตอนนี้ก็ได้ออกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดในการสำนวนการสืบสวนเดี๋ยวจะให้ท่านผู้การนครบาลห้านะฮะชี้แจงให้ฟังนะครับ
เรียนให้ท่านสื่อมวลชนทุกท่านทราบว่า จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อคณะกรรมการ มีความเห็นพ้องต้องกันว่า พันตำรวจโทปัณณพล สวปสนทองหล่อ มีมูลกระทำความผิดวินัยร้ายแรง เสนอขึ้นมาเมื่อเสนอขึ้นมาผมพิจารณาแล้ว ก็ต้อง สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะฮะ มีคณะกรรมการก็ประกอบไปด้วยรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า แล้วก็คณะรวมทั้งหมดสี่ท่านด้วยกัน หัวหน้าคณะคือพันตำรวจเอกสุนทรเหมะประภานะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมเห็นว่า ถ้า เราดำเนินการสอบสวนแล้วเนี่ย ในความผิดทางวินัย ซึ่งเราต้องใช้เวลา หาก พันตำรวจโทปัณณพลเนี่ยยังรับราชการอยู่อาจเกิดการเสียหายเราก็ต้องสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนครับ
ความผิดที่คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงชี้มูลมาคือผิดใช้อำนาจหน้าที่โดยตำแหน่งหน้าที่
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคือเป็นเรื่องที่เขามี ส่อเจตนาไปในทางที่จะช่วยเหลือผู้กระทำผิดไม่ต้องไม่ให้ได้รับโทษนะฮะ
ตรงนี้โดนอาญาด้วยไหมคะ
ก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการสอบสวนอีกชุดหนึ่งครับ
แล้วเสร็จภายในกี่วันนะคะท่านคะ
กำหนด เราจะต้องทำให้เสร็จภายในสามสิบวันฮะเราก็ต้องเร่งครับพยานเอกสารอะไรต่างๆที่อยู่ที่ที่เราดำเนินการสอบสวนในเรื่องคดีความผิดในเรื่องพรบจราจรที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยต้องเอามารวมที่นี่ทั้งหมดนะครับเอามาพิจารณาประกอบ
ตามระเบียบแล้วอะค่ะ สารวัตรสามารถที่จะอุทธรณ์อะไรยังไงได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับเรา ให้โอกาสเขาอุทธรณ์ภายในสามสิบวัน
ถามความคืบหน้าเรื่องคดีอะค่ะ
โอเคไหม
ท่านรองคะเห็นว่ามีข่าวว่าผลตรวจเลือด
อ่ะเรื่องคดีนี่เรื่องคดี
มี มีแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดตรงนี้จะตั้งข้อหาเพิ่มเติมไหมคะ
เรื่องคดีเชิญฮะเรื่องคดี
ครับก็ ผมยังไม่ได้เห็นเอกสารนะฮะ ยังไม่เป็นทางการเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยมีปริมาณแอลกอฮอล์ ในเลือด เกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่า มึนเมา ก็จะต้องได้รับโทษเพิ่มขึ้น ในความผิดฐาน ขับขี่ รถยนต์ในขณะที่มึนเมา เป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกอีกฐานความผิดหนึ่ง และในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะผิดในเรื่อง ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ชนผู้อื่นเสียชีวิต นะครับในขณะที่ขับขี่ก็มีความมึนเมา โทษก็จะ สูงขึ้นคือมีอัตราโทษขั้นต่ำตั้งแต่สามปีจำจำคุกแต่สามปีแล้วก็สูงสุดก็คือสิบปี โทษจะสูงขึ้นกว่าเดิม ครับ
รวมถึงความเร็วด้วยไหมคะ
ความเร็วเนี่ยตอนนี้ยังไม่ออกมานะฮะยังไม่ออกมา แต่ความผิดในเรื่องขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ย โทษเนี่ยมันน้อยโทษสูงเนี่ยมันมีโทษหลักอยู่แล้วก็คือความผิดฐานขับรถชนคนตาย
มีการตั้งข้อสังเกตจากสื่อต่างประเทศค่ะบอกว่ากรณีที่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีไม่ควรที่จะอนุมัติปล่อยตัวชั่วคราวด้วยซ้ำ
การปล่อยตัวชั่วคราวนั้นเป็นสิทธิ์ ตามกฎหมาย นะครับตามตามกฎหมาย ที่ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะ ยื่นขอประกันได้ ทางพนักงานสอบสวนก็ต้องพิจารณาตามกฎหมายคือตามปวิอาญา ที่เน้นย้ำก็คือ ในกรณีที่มีหลักทรัพย์แล้วก็ผู้ต้องหาก็ไม่ได้ มีพฤติการที่จะหลบหนีเนี่ยเราก็มีดุลพินิจในการที่จะให้ประกันได้ อย่าว่าแต่ความผิดในเรื่องจราจรทางบกนะครับ ความผิดอาญาที่มีโทษอะไรต่างๆเนี่ย การที่จะยื่นประกันก็เป็นสิทธิ์ครับ
การกระทำของผู้ต้องหานี่คือจะเข้าข่ายถึงกับเอ่อเจตนาฆ่าไหมคะ
เราก็ได้พิจารณาโดยรอบคอบแล้วก็ พอดีทางท่านผู้ช่วยยมพรก็ได้ออกมาชี้แจงอะไรต่างๆในเรื่องพฤติการขณะที่เกิดเหตุไว้ ค่อนข้างชัดเจนเป็นวิทยาศาสตร์ ในเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะ ดำเนินการในเรื่องของความผิด ในเรื่อง เจตนา ตามที่ถามนะครับ
สรุปคดีได้เมื่อไหร่คะ
ตอนนี้ท่านผู้การก็เร่งรัดนะครับก็คิดว่าภายในเดือนนี้น่าจะต้องสรุปส่งพนักงานอัยการได้
ขณะนี้เหลืออะไรบ้างคะที่ยัง
ในรายละเอียดเกี่ยวกับสำนวนการสอบสวนเนี่ย
ได้
ผมขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า บางอย่างเราคงเปิดเผยไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเปิดเผยไปหมดเนี่ยอย่าลืมว่าเรามี ผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาก็ต้องต่อสู้คดี ถ้าเอารายละเอียดของคดีมาพูดกัน ทุกๆวันเนี่ยนะครับผมว่าก็ทำให้ ทางฝ่ายผู้เสียหายหรือฝ่ายฝ่ายฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยก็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 จะ เสียเปรียบนะครับถ้าเรามีความ มีเจตนาร่วมกันที่ให้ผู้ทำผิดต้องรับโทษเนี่ย ผมก็ขอความร่วมมือในส่วนนี้ด้วยแต่ในส่วนกระบวนการต่างๆความคืบหน้าเนี่ยเราสามารถจะชี้แจงได้ นะครับแล้วก็ในเมื่อท่านผู้การให้นโยบายขนาดนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะไปทำอะไรที่มัน เบี่ยงเบนนะครับความเป็นธรรมต้องเกิดและนี่เป็นเรื่องของ ผู้ใต้บังคับบัญชาเราโดยตรงด้วยนะครับสังคมก็มองอยู่ นะครับแต่ว่ารายละเอียดของคดีเนี่ยบางครั้งบางคราวผมต้องขอสงวนนะครับก็ขออนุญาตชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วย
โอเคนะเกียร์ ไม่ต้องตามอีกแล้วนะ ไปขอบคุณครับ แม่ตามจัง